สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับเช่นเดิมนะครับที่นี่คือกฤษฎากุดคานะครับวันนี้ก็อยากจะให้ดูรายละเอียดนะครับไปแบบเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับขออนุญาตนะครับบอกที่ตั้งก่อนนะครับที่ตั้งของเต็นท์กฤษฎาคุดคานะครับตั้งอยู่บนเส้นกาญจนาภิเษกนะครับถ้าเกิดมาจากพระรามสองนะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งตรงข้ามจะเป็นร้านอาหารทีเมงโก้นะครับติดกับคอกพิทนะครับถ้ามาจากบางบัวทองบรมตลิ่งชันนะครับข้ามสะพานข้ามแยกเพชรเกษมมานะครับข้ามมาเสร็จปุ๊บนะครับเจอสะพานกลับรถเกือกมาแรกนะครับกลับรถเลยนะครับเต็นท์กฤษฎาคุคานะครับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับกับเดอะมอลล์บางแคนะครับวันนี้ผมก็จะมากับรถตู้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับกับออปชั่นเต็มๆเกียร์ออโต้นะครับเครื่อง สามพัน นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นผมต้องขอบอกราคาก่อนนะครับเอาไปเลยนะครับ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผมบอกได้เลยนะครับสวยเหมือนกับ Miss Universe หรือถ้าเกิดสมัยผมนะครับเด็กๆนะครับเขาจะเรียกว่านางงามจักรวาลไม่ได้เวอร์นะครับแต่สวยจริงๆนะกับรถปี สิบเจ็ด สภาพแบบนี้อุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้ทุกจุดให้ดูตั้งแต่ข้างหน้านะครับว่ามันรถคันนี้นะครับเป็นรถสีบรอนซ์เงินนะ ดูนะครับเคาะให้ดูก่อนนะครับสีบางๆนะครับไฟหน้ายังใสๆไม่มีแตกไม่มีขุ่นไม่มีมัวนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้านะครับสองชั้นนะครับหรือที่เขาเรียกว่าหน้ากันดั้มนะครับไม่มีรอยตำหนิชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเราเลิกคุยเลยมันไม่มีนะครับมันสวยๆนะครับคันนี้มาต่อนะครับอันดับแรกเลยนะครับกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างตัวนี้ก็แต่งมานะครับครอบโครเมียมนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวในตัวนะมันดูสวยงามนะครับแล้วก็ดูคิ้ว นะครับคิ้วกันศาสตร์นะครับตัวนี้ก็สีสีเดียวกันนะครับสีเดียวกับตัวรถมองเข้าไปข้างในนะครับข้างหลังจะเป็นฟิล์มฟิล์มดำข้างหน้าเนี่ยครับให้เห็นหน่อยนะครับว่าคนขับกับคนข้างๆเป็นยังไงนะครับฟิล์มจะเป็นสีใสนะครับมาต้องยืนฝั่งนี้นะครับชัดเจนนะครับนี่ต้องนี่นี่นี่ครับความแตกต่างนะครับให้ดูก่อนนะครับความแตกต่างทำไมข้างหน้านะครับถึงฟิล์มมันใสนะครับบ่งบอกนะครับให้เห็นหน่อยนะครับว่าหน้าตาคนขับเป็นยังไงนะครับหน้าตาเมาหรือเปล่านะครับ ไม่เมานะครับก็คือลักษณะว่าคนขับนะครับมันจะทำให้การมองรถนะครับไม่ว่าจะไปข้างหน้าไม่ว่าจะมองซ้ายไม่ว่าจะมองขวานะครับฟิล์มหนาเกินฟิล์มดำเกินมันจะทำให้ทัศนวิสัยนะครับของคนขับนะครับมองซ้ายมองขวาเวลาจะเลี้ยวรถแล้วมันลำบากเห็นไหมครับสวยนะครับมองทะลุไปนะครับก็จะเป็นแสงไฟนะนะครับแสงไฟ วี ไอ พี นะครับมาดูต่อนะครับได้ล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กของรีโวล้อแม็กของรีโวนะครับยางก็เป็นยางปีใหม่ๆนะครับปี สองพันสิบเก้า ปลายปีวิ่งนะครับยางไม่มีดังไม่มีบวมนะครับซื้อไปแล้ววิ่งงานได้เลยใช้งานได้เลย อีกอย่างหนึ่งครับรถคันนี้นะครับไม่ใช่เป็นประตูดูดนะครับแต่เป็นประตูสไลด์ นะครับเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับเห็นไหมครับ อ่า นะครับเดี๋ยวให้เราดูนะครับภายภายนอกเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในนะครับก็ปิดให้ดูก่อนนะครับอ่านะครับคันนี้นะครับเป็น ประตูนะครับประตูสไลด์นะครับไฟฟ้ารางต่างๆนะครับที่ไปเป็นออปชั่นนะครับเสริมตกแต่งมานะครับประตูนะครับยังเดินดีปิดเข้าออกนะครับยังไม่มีสะดุดยังไม่มีกระตุกใช้ได้ยาวๆนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะเป็นอะไรไปนะครับดูตั้งแต่ลายเส้นต่างๆนะครับ ดูตั้งแต่ลายเส้นต่างๆนะครับว่าสีมันเดิมนะครับมิติเดิมหมดนะครับรอยต่อต่างๆนะครับเม็ดอาร์คต่างๆสีเดิมสีบางแน่นอนนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับหลายคนบอกว่าแล้วเวลาข้างบนมันดูยังไงนะครับนี่ผมบอกได้เลยนะครับเม็ดอาร์คนะ ระหว่างรอยต่อนะครับต่างๆเม็ดอาร์คนะครับแล้วก็รางน้ำฝนข้างบนเห็นไหมครับทุกเม็ดนะครับถี่ถี่ยิบแบบนี้ ถอยเข้าจอดอ่าบีบบังคับกับช่วงหลังคานะครับหรือถ้าเกิดว่าจะโดนนะครับมันจะโดนตรงนี้ก่อน นะครับส่วนมากนะครับหลายคนนะครับเวลาถอยนะครับข้างบนนะครับมองไม่เห็นจะโดนตรงนี้นะครับ ดูนะครับจนถึงข้างหลังนะมันยังเดิม นะครับมันยังเดิมอยู่นะครับสวยๆ ส่วนนะครับหลายคนบอกว่าแล้วถ้าเกิดว่ามันจัดไฟแนนซ์มันจัดได้ไหมครับน้องตองหนึ่งบอกได้คำเดียวนะครับว่าจัดได้แล้วก็จัดได้เยอะนะครับเพราะว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถปีสิบเจ็ดนะครับเกียร์ออโต้นะครับลูกค้าประวัติดีนะครับผมบอกได้เลยว่าเตรียมตังมาสักประมาณ แสนถึงแสนห้าหมื่นบาทนะครับกับรถคันนี้นะวันนี้ขายในราคานะครับ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทก็ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับทุกอาชีพออกรถได้นะครับหรือใครจะซื้อสดนะครับก็ยินดีนะครับถ้าเกิดเลือกคันนี้ก็ท่านได้รถเดิมรถสวยไม่น้อยมาต่อกันนะครับก็สวยๆนะใครสนใจคันนี้นะครับทักมาหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้เป็นกำลังใจนะครับเผื่อใครอยากได้รถที่แต่ง วี ไอ พี เกียร์โต้เครื่อง สามพัน วันนี้นะครับตองหนึ่งแนะนำคันนี้เลยนะครับ แนะนำคันนี้เลยนะครับใครสนใจนะครับรถคันนี้ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก นะครับให้ดูนะครับไฟท้ายนะครับ ยังดูใหม่ๆนะครับ แล้วก็ลายเส้นนะครับที่ไล่ด้วยโครเมียมนะครับที่มาจากตัวรถนะครับยังดูใหม่เงาวาวเหลือเกินนะครับ นะครับขัดและสะท้อนแสงนะครับแสบตาเหลือเกินมีสปอยเลอร์บนมาให้ด้วยนะครับไฟเบรกนะครับจากสามจุดก็เพิ่มเป็นสี่ไม่ต้องเอาไปตกแต่งอะไรเพิ่มนะครับได้ยางใหม่ได้ล้อแม็กได้สภาพรถสีเดิมภายใน วี ไอ พี ทีวีไฟฟ้านะครับแอร์ไมโครบัสนะครับแถมเบาะยังเป็นเบาะใหญ่นั่งสบายแอร์เย็นฉ่ำอ่ามาต่อนะครับฝั่งนี้ มานะครับเริ่มเปิดแล้วนะครับให้ดูนะครับแผงประตูนะครับหุ้มด้วยหนังนะครับ หุ้มหนังนะครับแล้วก็มีแสงไฟนะครับสวยงามนะครับเป็นตัวหนังสือนะครับภาษาอังกฤษนะครับเป็นชุดแต่งนะครับ เห็นไหมครับซอกเดิมตะเข็บเดิมหมดทุกอย่างนะครับรถเดิมๆเอาไปแต่งสวยนะครับแล้วแต่ว่าใครจะเอาไปใช้วัตถุประสงค์แบบไหนนะครับแล้วก็ส่วนเบาะนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับมงกุฎนะครับชัดเจนนะครับเบาะสวยงามนะครับสีเบาะนะครับก็จะเป็นสีอิฐนะครับหรือสีน้ำตาลเข้มดูแลรักษาง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกสิ่งสกปรกอะไรต่างๆนะครับมันจะดูแลรักษาง่ายมันไม่เหมือนสีครีมนะครับบางทีโดนอะไรนิดๆหน่อยๆก็สกปรก มาต่อนะครับมันต้องมีม่านนะครับมีม่านไม่พอนะครับตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นม่านสองชั้นนะเพราะว่ามันจะเป็นตัวตะข่ายด้วยอ่าไว้กันยุงกันยุงได้นะครับทำให้มันดูดูหรูหราดูแพงนะครับก่อนที่จะไป อีกนิดนึง ลืมบอกไปนะครับชอบแกล้งผมชอบแกล้งคุณตากล้องนะครับตรงนี้นะครับสามารถกดเปิดปิดประตูได้นะครับอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ อ่า กดเปิดปิดประตูได้นะครับผม นะครับกดเปิดปิดประตูได้นะครับแล้วก็ เป็นตัวนะครับใหม่ๆนะครับอ่าไปต่อครับเดี๋ยวไปเปิดฝั่งนู้นนะครับเปิดเสร็จนะครับเดี๋ยวให้ดูตามซอกนะต้องขออนุญาตนะครับนั่งก่อนนะครับพอนั่งนะครับแอร์เย็นๆแอร์เย็นๆนะครับอุปกรณ์เสริมพร้อมนะครับดูไปไหนทางไหนก็สะอาดสะอ้านนะครับแถมนะครับยังมีแสงไฟนะครับทำให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับเดี๋ยวต้องขึ้นดู และตรงนี้นะครับเผื่อนะครับมี จี พี เอส จี พี เอส นะครับใส่โทรศัพท์ไว้ได้ นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็พอเริ่มตั้งแต่เข้ามานะครับเริ่มตั้งแต่เสานะครับมีไฟนะครับฝังด้วยไฟนะครับแล้วก็ทำแบบประกายเพชร ทำให้มันดูแบบหรูหราขึ้นมือจับนะครับก็จะครอบด้วยชิ้นงานนะครับพลาสติกนะเป็นลายไม้นะครับตัวนี้เป็นลายไม้สีน้ำตาลเข้มยกเซตเลยนะครับครอบคอนโซลหน้า ทำความสะอาดง่าย ผ้านะครับจุ่มน้ำหมาดๆนะครับเช็ดออกหมดนะครับทำความสะอาด มาต่อนะครับสิ่งที่ผมชอบมากอีกอย่างหนึ่งนะ เป็นจอ Android ไม่ว่านะครับสามารถนะครับปรับได้โยกได้นะครับเราสามารถดูวิดีโอสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างนะถือว่าค่อนข้างออปชั่นให้มาเยอะเหลือเกินนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับพลาดไม่ได้กับเรื่องไมล์แค่ หกหมื่น โลนะครับส่วนข้างบนนะครับอยากพูดจริงๆนะครับย้ำเลยนะครับอยากพูดนะครับดูออปชั่นนะครับนี่เปิดนะครับตรงนี้ติดไฟด้วยนะครับปิดไว้นะครับสองหน้านะครับ ข้างหลังนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นสวิตช์นะครับของทีวี เห็นไหมครับ ทุกอย่างนะครับเป็นไฟฟ้าอุปกรณ์ใช้ได้หมดใช้ได้ดีไม่มีตัวไหนชำรุดเสียหายถ้าเกิดเห็นสะดุดตาอยากให้แก้ไขตรงไหนแจ้งเลยครับน้องตองหนึ่งนะครับกฤษดาคุดคาทำให้แน่นอนนะครับกับรถตู้ปี สองพันสิบเจ็ด วี ไอ พี เต็ม แอร์ไมโครบัสหน้าหลัง นะครับแถมจอเครื่องเสียงมาพร้อมนะครับในราคานะครับย้ำเลยนะครับในราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับเปิดอีกทีครับชอบมากนะครับ นะครับ ชัดเจน นะครับและสิ่งที่ผมชอบมากอีกอย่างหนึ่ง มันมีตัวปรับไฟเหมือนโรงแรมเลยนะครับ <laughs> เห็นไหมครับอ่านี่เร่งแสงนะครับเร่งแสงนะครับดูขอบนะครับขอบบนเห็นไหมครับตากล้องครับเห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ นะครับนะ นะครับ สวยงาม มาถึงเรื่องคันเกียร์มันเป็นเกียร์ออโต้ นะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากขับเกียร์ธรรมดาผมเคยขายลูกค้าเป็นหนึ่งคนนะครับเขาบอกว่า ขับเกียร์ธรรมดามาทั้งชีวิตแล้วอยากจะขับเกียร์ออโต้บ้างพอซื้อไปแล้วครับ ประทานโทษครับคุณพี่ติดใจ นะครับหนึ่งขับสบายเวลาขับไปในตัวเมืองใหญ่ๆโทรนะครับโทรศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หกนะครับผมชื่อตองหนึ่งครับยินดีรับทุกสายหรือจะให้เอาไปให้ดูที่บ้านนะครับกรุงเทพและปริมณฑลหรือต่างจังหวัดก็ยินดีนะ แต่ง วี ไอ พี ขนาดนี้ไม่หกหมื่นโล เกียร์ออโต้เครื่อง สามพัน นะออปชั่นเต็มๆประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับเปิดโชว์อีกรอบนึงครับเปิดโชว์อีกรอบนึง สวยงามมากนะครับ วี ไอ พี เต็มไม่พอนะครับประตูนะครับยังเป็นสไลด์ไฟฟ้า แล้วแถมนะครับยังไม่มีสะดุดนะครับยังไม่มีสะดุดนะครับผมบอกได้เลยว่า ทำมาได้ดีจริงๆนะเดี๋ยวไปต่อนะครับข้างหลังอยากไปนั่งมากนะครับข้างหลังนี่ผมบอกเลยนะครับขออนุญาตขึ้นเลยนะครับพอเข้ามานะครับข้างหลังนะครับมันเป็นเบาะใหญ่แล้วก็เบาะก็ค่อนข้างจะนั่งสบาย นะครับแล้วแถมภายในนะครับก็เป็นออกสีโทนนะครับสีอิฐสีเข้มๆนะครับมาต่อนะครับทั้งด้านข้างให้ดูกันทีละจุดนะตัวนี้ก็เสียบปลั๊กได้นะครับให้มาพร้อมและอุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้นะครับนี่นะครับดอกเบี้ยแพงไหมเหรอครับดอกเบี้ยก็ไม่แพงนะครับรถตู้นะครับปกตินะครับดอกเบี้ย เจ็ดถึงแปด บาทนะครับอาจจะขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับอยู่ที่ห้าบาทกว่าอ่ามาต่อนะครับเรื่องปลั๊กไฟ นะจบไปนะครับก็ถือว่าเสียบปลั๊กได้เสียบไฟได้นะครับต่างๆชาร์จโน้ตบุ๊กได้นะครับส่วนลำโพงนะครับรอบทิศทางนะครับบอกได้เลยว่าลำโพงรอบทิศทางนะครับแล้วก็เล่นนะครับฝังเพชรอัญมณีไว้ด้วยนะครับให้มันดูแพง luxury ขึ้นนะครับแล้วก็ช่องแอร์นะครับเป็นแอร์ไมโครบัสนะครับหน้าหลังตู้หน้าหลังนะครับแล้วก็ลมแรงมากนะครับนี่ลมแรงมาก ลมแรงจริงๆนะครับเหมือนพายุที่เข้ามาช่วงนี้เลยนะครับและสิ่งสำคัญนะครับภายในสะอาดมาก นั่งแล้วอยากจะแบบ นะสวยงามจริงๆตัวนี้ครับก็มี หลายคนบอกว่ามันคือตัวอะไรนะครับเคาะกระจก
โอ้ที่เปิดขวด
นะครับเคาะกระจกนะครับตัวนี้ไว้เคาะกระจกเพื่ออะไรนะครับเคาะนะครับ อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นถ้าติดในรถนะครับ เคาะกระจกนะครับไว้ออกจากรถได้นะครับเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตนะครับลงนิดนึง นะนะครับ นี่นะครับช่องนะครับของเขานะครับกว้างเหลือเกิน ทำให้นะครับขึ้นลงนะครับง่ายนะครับบางคนบอกว่า คุณต้องหนึ่งครับเพื่อนผมตัวใหญ่มากนะครับเวลาขึ้นรถตู้ วี ไอ พี มันต้องนั่งแถวหน้าตลอดเลยแต่มันไม่ชอบนั่งแถวหน้า มันอยากนั่งข้างหลังนะครับ มันอยากนั่งข้างหลังนะครับเพราะเวลามันโกนก็บอกว่าเพื่อนจะได้ไม่ต้อง อามองนะครับถ้าใครจะมองก็ต้องหันนะครับขึ้นไม่ได้แต่ตัวนี้นะครับช่องมันใหญ่ นะต้องบอกเลยนะครับช่องมันใหญ่ขึ้นสบายนะครับแล้วก็ดูพื้น นะครับดูพื้นนะครับพื้นยังสะอาดสะอาดนะครับเบาะทุกตัวไม่มีฉีกขาดเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกัน นะครับนะครับนี่นี่หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยกับสาวน้อยนะครับ present ผม นะครับมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยครับมองกล้องหน่อย
บอกให้มาถ่าย
อ่ามามาเร็วนะครับนี่นี่ตากล้องนะครับหนูน้อยหนูน้อยกับอ่านะครับน่ารักนะครับกับรถสวยๆนะครับต้องคู่กับหนุ่มน้อยและสาวน้อยใช่ไหมครับ <laughs> อ่ามานะครับพอมาดูข้างหลังนะครับข้างหลังนะครับดูนะครับดูติดูการตีปุ๊ดูการตีตู้นะครับดูการตีตู้ดูการเก็บงานนะครับแล้วก็ไฟนะครับ ไฟที่มันมีมาให้นะครับในตัวไฟนะครับไม่สว่างเกินนะครับไม่มืดเกินนะครับมองแล้วมันดูดีนะครับแล้วก็มีช่องนะครับวางกระโปรงกระเป๋าได้สิ่งที่สำคัญนะครับบางคนบอกว่าเขาเว้นช่องไว้เพื่ออะไรนะครับเพื่อวางกระเป๋าเหรอหรือว่าวางของเหรอจริงๆแล้วนะครับผมจะบอกได้เลยว่าตัวนี้นะครับกฎหมายนะครับเขากำหนดว่าแถวที่สามกับท้ายรถต้องมีช่อง นะครับเพื่อความปลอดภัยโทรมาสอบถามผมก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด หก แปดหกห้า หกเก้าเก้าหก นะครับย้ำนะครับผมตองหนึ่งชื่อตองหนึ่งกับรถสวยๆปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้เครื่อง สามพัน แอร์ไมโครบัสแต่ง วี ไอ พี เต็ม นะครับแต่ง วี ไอ พี เต็มแถมประตูสไลด์ไฟฟ้าอีกให้ไปด้วยมาครับมาครับสาวน้อยครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับนี่นะครับสาวน้อยหนุ่มน้อยนะครับของกฤษดากุดคาน่ารักนะครับน่ารักกระทั่งถึงผู้ไหนน่ารักหมดนะครับขอให้ลูกค้าเข้ามานะครับที่นี่เป็นกันเองดูแลดั่งญาติมิตรนะครับบอกได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะวันนี้ผมนะครับต้องขอฝากเพจ Facebook กฤษดาคุดคาไว้อีกนิดนึงนะครับใครที่เห็นแล้วนะครับเพจ Facebook กฤษดาคุดคานะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับไว้นิดนึงนะครับเพื่อเรื่องราวต่างๆในคลิปวิดีโอนะครับไลฟ์สดท่านจะได้ดูเป็นคนแรกดูไม่ทันนะครับเข้าไปในดูใน YouTube Channel กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับกฤษดาคุดคาในช่องทาง YouTube อีกช่องทางหนึ่งนะครับใครสนใจนะครับฝากเบอร์ไว้อีกรอบหนึ่งบอกราคาไว้อีกรอบหนึ่งครับรถตู้ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้แต่ง วี ไอ พี เต็มนะครับประตูสไลด์นะครับวันนี้ขายในราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทร้านอยู่แถวไหนครับกฤษดาคุดคาตั้งอยู่บนเส้นกาญจนาภิเษกนะครับอยู่บนเส้นกาญจนาภิเษกมาจากพระรามสองจะอยู่ซ้ายมือนะครับเลยแยกบางบอนมาประมาณหนึ่งกิโลมาจากฝั่งบางบัวทองข้ามสะพานข้ามแยกเพชรเกษมเลงป้ายคำว่าพระรามสองนะครับข้ามเดอะมอลล์มาเสร็จปุ๊บเจอสะพานกลับรถเกือกมาแรกกลับรถเลยวันนี้ผมน้องตองหนึ่งต้องขอกราบต้องขอกราบขอขอบพระคุณนะครับท่านลูกค้าทุกท่านจริงๆนะครับที่ดูกันอย่างเหนียวแน่นวันนี้ผมตองหนึ่งกราบสวัสดีครับ